วีระคาร์เซอร์วิสครับ Ford ecosport นะครับ ไทเทเนียม ecosport Power Shift ดูโอคลัตช์แห้งนะครับตอนนี้ อาการก้ามปู B ก้ามปู B ไม่ทำงานนะครับวิ่งเกียร์ข้ามเกียร์นะครับสนิม กินน้ำเข้านะรุ่นนี้ต้องระวังเรื่องน้ำนิดนึงนะครับ เดี๋ยวดูเปลี่ยนเป็นจุดให้ว่า จะเปลี่ยนเป็นจุดได้ไหมเพราะว่าน้ำเข้าทั้งหมดไม่แน่ใจว่าน้ำเข้าไปทำลายชุดแผ่นคลัตช์ชุดก้ามปู ชุดมอเตอร์ทั้งหมดหรือยังนะครับ เดี๋ยวจะดูให้นะครับถ้าเปลี่ยนเป็นจุดได้ก็เปลี่ยนเป็นจุดนะอย่างก้ามปู B อันนี้ก้ามปู B ไม่ทำงานนะเดี๋ยวเช็คก้ามปู B อันนี้เปลี่ยนแน่นอนนะครับแต่เดี๋ยวดูก้ามปู A และอื่นๆนะครับ ชุดแผ่นคลัตช์ด้วยนะครับว่า น้ำเข้าสนิมกินทั้งหมดหรือยังนะครับ ต้องระวังเรื่องน้ำนิดนึงรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดาใส่ออโต้คลัตช์มาเท่านั้นเองนะใส่มอเตอร์มอเตอร์ A มอเตอร์ B ครับใส่มอเตอร์ A มอเตอร์ B มานะครับ นะครับแล้วก็ใส่ control นะครับ ที ซี เอ็ม นะครับคอย เปลี่ยนเกียร์เหยียบคลัตช์ปล่อยคลัตช์แทนเรานะครับ จริงๆแล้วเป็นเกียร์ manual นะแต่ว่าใส่ระบบ auto control มานะครับวีระคาร์เซอร์วิสอายกลงเลย โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สอง ครับ Ford EcoSport ไทเทเนียมนะครับ Power Shift Duo คลัตช์แห้งนะครับ อาการ ก้ามปู B ไม่ทำงานนะครับก้ามปู B ติดขัด วิ่งเกียร์ข้ามเกียร์ครับหนึ่งไปสามไปห้าเลยนะครับโชคดีก้ามปู A ทำงานนะก้ามปู A รับผิดชอบอ่าหนึ่งสามห้าถอยนะยังถอยได้นะครับ ขาดก้ามปู B นะครับ อ่ะเดี๋ยวจัดการซ่อมได้หายห่วงไม่ต้องกลัวนะครับ วีระคาร์เซอร์วิสโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สอง ครับ Ford EcoSport นะครับไทเทเนียม